สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาไขปริศนาความคิด ทำไมคนกัมพูชาบางส่วน ถึงเชื่อว่าจะเอาชนะไทยได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของข้อมูลที่ถูกปลูกฝังกันมาอย่างยาวนานนะครับ ในขณะที่รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของพี่น้องกัมพูชา อยู่ที่ราว หกพัน บาทเท่านั้น โครงสร้างพื้นฐาน การศึกษา และสาธารณสุขยังล้าหลังกว่าเรามากนะครับ แถมเศรษฐกิจทั้งประเทศเนี่ยก็มีขนาดพอๆกับแค่จังหวัดระยองกับจังหวัดฉะเชิงเทรารวมกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ในทางกลับกันครับ สื่อและรัฐบาลที่ถูกควบคุมโดยตระกูลฮุนเนี่ยมักจะนำเสนอข่าวในเชิงโฆษณาชวนเชื่อ ปิดบังปัญหาที่แท้จริง และสร้างภาพให้ประชาชนเชื่อว่าประเทศของพวกเขามีความเจริญก้าวหน้านะครับ หรือว่าเทียบเท่าหรือดีกว่าไทยเลยนะครับ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนกัมพูชาบางส่วน ซึ่งไม่เคยมีโอกาสได้เห็นโลกภายนอก เชื่ออย่างฝังใจว่าสามารถแข่งขันหรือเอาชนะไทยได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมครับ ที่ความคิดความเชื่อของพวกเขาจะแตกต่างจากความเป็นจริงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ สวัสดีครับ